คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแก้รูบิกสำหรับใครที่ยังไม่รู้ผมมิกนะครับผมติด top สิบลำดับ เก้า ของประเทศไทยรูบิกประเภทสามคูณสามเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าตอนนู้นนะผมใช้เวลานานมากจนกว่าจะเข้าใจวิธีแก้รูบิกผมก็เลยอยากทำคลิปสอนในสไตล์ตัวเองเผื่อมันจะช่วยเพื่อนๆได้และในอดีตผมก็เคยสอนเพื่อนๆแก้รูบิกมากกว่าสิบกว่าคนละนี่เลยนะครับลูกศิษย์ผมนะตอนนี้ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะว่าผมน่าสอนได้แหละสูตรที่ผมจะมาสอนวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า Beginner CFOP ซึ่งมันเป็นสูตรย่อยที่ผมใช้นะครับแต่ผมเตือนก่อนเลยว่าเรียน Beginner CFOP มันมันจะยากกว่าสูตร Beginner อันอื่นนะเพราะมันจะเน้นจำสูตรนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆฝึกจนชินอ่ะผมมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆอาจจะเล่นเร็วกว่า Beginner คนอื่นแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า
โอเคก็คือ step แรกในการแก้รูบิกผมจะต้องสอนพื้นฐานก่อนวิธีถือรูบิกนะครับก็คือทำแบบนี้ได้เลยตามผมได้เลยนะวางนิ้วโป้งตรงนี้นะครับบังบริเวณตรงนี้นะครับสมมุติผมบอกว่าหมุนบนไปฝั่งซ้ายให้เอานิ้วนี้นะครับแล้วก็หมุนบนไปทางซ้ายแบบนี้ นี่เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะไปฝั่งซ้าย แล้วถ้าผมบอกว่าบนไปทางขวาก็แค่ฝั่งตรงข้ามเลยครับก็คือบนไปทางขวา นี่บนไปทางขวา ถ้าผมบอกว่าขวาขึ้นให้เอาขวามือนะครับแล้วก็ขึ้นเนี่ยครับขวาขึ้น นี่ขวาขึ้น ถ้าผมบอกว่าขวาลงก็ขวาลงครับ ก็ไม่มีอะไรขวาลง แล้วก็ซ้ายซ้ายขึ้น ซ้ายลง แล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือถ้าผมบอกว่าให้หมุนหน้าก็คือเนี่ยสีเขียวใช่ไหมมันหันมาหาเราก็ให้หมุนหน้านี้เลยครับ นี่สังเกตนะหมุนหน้านี้ เนี่ยเพื่อนๆจะหมุนแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้นิ้วแบบนี้ก็ได้แล้วถ้าผมบอกว่าหน้าทวนก็คือย้อนกลับอะครับสมมตินี่ ถ้าผมบอกว่าหน้าทวนก็คือให้ย้อนกลับครับแค่นี้เองครับ step ที่สองนะครับก็คือต้องรู้ชิ้นส่วนของรูบิกก่อนมันจะมีสามแบบนะแบบแรกก็คือแบบนี้นะครับอันนี้เรียกว่ามุมสังเกตว่ามุมอาจจะมีสามสีก็คืออันนี้สีขาวสีแดงสีน้ำเงินนี่เรียกว่ามุมนะครับชิ้นส่วนที่สองนะครับก็คือขอบแบบนี้ที่จะแตกต่างกับมุมสังเกตนะครับก็คือมันจะมีแค่สองสีแล้วอันสุดท้ายอันนี้ผมถอดออกมาไม่ได้แต่อันนี้อันสุดท้ายก็คือจะเป็น center นะครับนี่จะเป็นจุดตรงกลางเลยก็คือนี่แหละมีอยู่สามแบบนะครับโอเคต่อไปเลยนะครับผมจะมาสอนสูตรที่ใช้บ่อยมากนะครับระหว่างแก้รูบิกโอเคสูตรนะครับมันเรียกว่า sexy move ผมไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเรียกว่า sexy move แต่ก็นั่นแหละก็คือมันจะมีสองแบบ sexy move ฝั่งขวากับ sexy move ฝั่งซ้ายนะครับมาดูเลยว่าสูตรนี้มันคืออะไรโอเคก็คือ sexy move ฝั่งขวานะครับมันจะเป็นแบบนี้ก็คือให้เอาขวาขึ้น แล้วก็บนไปทางซ้ายนะครับปึ๊บ ขวาลง บนไปทางขวาแค่นี้เลยครับอันนี้ก็คือ sexy move แหละถ้าผมบอกว่าทำให้ทำ sexy move ก็คือแบบนี้ครับรอบหนึ่งแล้วอ่ะย้ายมาดูฝั่งซ้ายแล้วก็ถ้าผมบอกว่าเซ็กซี่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือให้ซ้ายขึ้นบนไปทางขวา ซ้ายลงบนไปทางซ้ายแบบนี้ครับแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆซ้ายขึ้นบนไปทางขวาซ้ายลงบนไปทางซ้ายซ้ายขึ้นบนไปทางขวาซ้ายลงบนไปทางซ้ายแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้ครับ โอเคแล้วพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ อันนี้สำคัญจริงๆนะครับ ให้ถือสีเหลืองไว้เนี่ยด้านสีเหลือง center สีเหลืองนะหันอยู่ข้างบนตลอด แล้วให้สีขาวอ่ะหันอยู่ข้างล่างตลอดนะครับ แบบนี้ถ้าทำแบบนี้อาสังเกตว่าสีแดงอยู่ข้างบน อันนี้คือผิดนะครับ ต้องถือสีเหลืองไว้อยู่ข้างบนเกือบตลอดเลยครับ อันนี้สำคัญมากโอเคก็คือหลังจากที่เรียนพื้นฐานเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวมาแก้รูบิกแล้วจริงๆ step แรกในการแก้รูบิกนะครับก็คือให้เอาขาวมาล้อมเหลืองแบบนี้ ขาวในที่นี้ก็คือเฉพาะขอบ สี่ ตัวนะครับเนี่ยสังเกตก็คือมี สอง สีไม่ใช่มุมนะครับโอเคก็คือเป้าหมายต้องให้มันเป็นแบบนี้นะครับใน step แรกคือที่จริงแล้วอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีสูตรตายตัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสอน trick คร่าวๆเลยกันว่าทำยังไงโอเค step แรกเลยนะครับก็คือให้เลือกมาหน้าหนึ่งแล้วจำไว้นะครับให้เหลืองอยู่ข้างบนตลอด ให้เลือกมาหน้าหนึ่งสมมุติผมเลือกหน้าสีเขียวปุ๊บแล้วให้ดู สี่ จุดนะครับแล้วให้หาขอบที่มีสีขาวนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอ่าไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีขาวอ่าเจอสีขาวหนึ่งนะครับเราก็มาดูว่าเราเอาขึ้นมาได้เลยไหมซึ่งตอนนี้มันไม่มีสีขาวมาบังอยู่ก็เลยเอาขึ้นได้ครับแบบนี้นะเนี่ยได้มา สอง จุดละก็ทำต่อเลยครับอ่ะก็หันปุ๊บไม่ใช่ขาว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 ก็อันนี้ไม่ใช่นะครับก็ไปต่อไม่ใช่ขาวไม่ใช่ขาวไม่ใช่ขาวอ่าสีขาวนะครับก็คืออ่าเช็คว่าข้างบนมีสีขาวไหมถ้าไม่มีเอาขึ้นมาได้นะครับแบบนี้ปุ๊บอ่าโอเคทำต่อน่าจะเหลือสุดท้ายก็หันหาไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีขาวอ่าสีขาวนะครับก็เช็คว่าอยู่ข้างบนไหมอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนถ้าสมมติสีขาวมันอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับเนี่ยสังเกตว่าถ้าเพื่อนๆเอาสีขาวขึ้นมาปุ๊บมันจะเตะอีกอันนึงไปข้างหลังก็คือไม่ได้นะครับแบบนี้ถ้ามันมีสีขาวบังไว้อยู่ให้เอาสีอื่นมาแทนนะที่ไม่ใช่สีขาวก็คือเนี่ยอันนี้ไม่มีสีขาวใช่ไหมก็ให้มันมาตรงนี้แล้วค่อยเอาขึ้นครับ แบบนี้โอเคแล้วเดี๋ยวบางทีมันก็จะเจอแบบเคสพิเศษหน่อยนะครับอ่ะสมมุติแบบนี้เพื่อนๆดูอ๋อเจอสีขาวแล้วปัญหาคือเฮ้ยทำไมเหมือนมันเอาขึ้นไม่ได้เลยเนี่ยสมมุติผมเอาขวาขึ้นเอ้ยเนี่ยมันก็อยู่ที่เดิมมันเอาขึ้นไปไม่ได้เลยครับวิธีง่ายๆนะก็คือแค่หมุนหน้าครั้งเดียวเลยครับอ่ะสังเกตนะก็คือให้หมุนหน้ารอบนึงปุ๊บอ่ามันก็กลายเป็นเคสปกติแหละก็เนี่ยก็สังเกตถ้าเอาขึ้นเลยก็จะชนกับสีขาวก็คือต้องเอาชิ้นส่วนอื่นที่ไม่ใช่สีขาวมามาแทนแค่นี้นะครับปุ๊บแล้วก็เอาสีขาวขึ้นเลย แค่นี้ครับโอเคแล้ว special case สุดท้ายถ้าสมมติเพื่อนๆดูเอ้ยมันไม่มีสีขาวตรงไหนเลยอะทุกหน้าเลยให้สังเกตข้างล่างนะครับนี่สีขาวอยู่ตรงนี้แล้วถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือสีขาวเนี่ยชิ้นส่วนสุดท้ายมันต้องมาตรงนี้ใช่ไหมก็ขยับชิ้นส่วนเนี้ยให้มันอยู่ข้างล่างมันก็คือฝั่งขวาตรงนี้มันต้องขึ้นมาก็คือให้มันอยู่ข้างล่างนะครับแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนขวาสองครั้งนะครับ นี่สังเกตก็ได้แล้วแล้วหลังจากที่ได้ขาวล้อมเหลืองแบบนี้นะครับ step ต่อไปง่ายๆเราต้องเปลี่ยนจากที่ขาวล้อมเหลืองกลายเป็นขาวล้อมขาวนะครับก็คือเหมือนเดิมถือไว้ถือสีเหลืองไว้อยู่ข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เลือกสีขาวมาอันนึงก็คือสมมุติผมเลือกอ่ะชิ้นนี้นะครับให้ดูสีตรงนี้ว่าสีอ่ะมันตรงกับ center ยังสมมุติอันนี้ตรงนะครับถ้าตรงแล้วให้หมุนหน้าสองครั้งเหมือนที่ผมบอกนะครับหมุนหน้าสองครั้งก็คือหนึ่ง สองแบบนี้นะครับอ่าสังเกตว่าสีขาวมันก็ตรงกันแล้วสี center ตรงนี้มันก็ตรงกันด้วยนะครับสำคัญมากว่าต้องตรงกันนะโอเคไปต่ออ่ะผมเลือกสีขาวอันนี้ให้หันลงมาสีส้มสีแดงอันนี้ไม่ตรงกันนะครับถ้าไม่ตรงกันห้ามหมุนหน้าสองครั้งนะครับไม่งั้นมันจะผิดไปหมดเลยก็ให้หมุนสีส้มอันนี้ให้ตรงกับสีส้ม center ตรงกลางนะครับก็ ปึ๊บ ส้มเขียวไม่ใช่นะครับ อ่าส้มส้มตรงแล้วถ้าตรงแล้วให้หมุนหน้าสองครั้งนะครับ หนึ่งสอง นี่สังเกตก็คือสีขาวส้มส้มอันนี้คือถูกแล้วนะครับเหมือนเดิมเลือกสีขาวนะครับก็คือผมเลือกอันนี้ปุ๊บมาดูสี ไหนตรงกันไหมไม่ตรงนะครับก็คือให้หมุนให้มันตรง คือปุ๊บเขียวแดงไม่ตรงนะครับเขียวเขียวอ่าตรงแล้วถ้าตรงแล้วก็หมุนหน้าสองครั้งหนึ่งสองนี่แล้วชิ้นสุดท้ายดูสีมันสีแดงก็คือสีแดงส้มไม่ตรงนะครับ แดงน้ำเงินไม่ตรง อ่าแดงแดงแล้วอันนี้แบบนี้ก็หมุนหน้าสองครั้งนะครับ อ่าแบบสังเกตว่าขาวมันก็จะล้อมขาวนะครับก็คือผมเรียกว่าดอกไม้นี่สีมันตรงกันหมดเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะถ้าสมมติอ่ะทำทำ step นี้เสร็จใช่ไหมแล้วได้ cross สีขาวมาแต่ว่าสีเนี่ยมันไม่ตรงสังเกตนะน้ำเงินส้มส้มเขียวเขียวน้ำเงินถ้าเป็นแบบนี้ที่จริงอันนี้คือต้องเริ่มใหม่นะครับเพราะทำ step ไม่ถูกที่ดีคือสีควรตรงแบบนี้นะครับ อ่ะคือหลังจากที่แก้ดอกไม้เสร็จนะครับโดยที่สีมันก็ตรงเหมือนกันแบบนี้ ต่อไปเราต้องแก้ชั้นที่หนึ่งแบบนี้นะครับสังเกตว่าก็คือสีขาวเนี่ยมันจะเสร็จแบบนี้โดยที่มุมสีข้างๆตรงนี้เนี่ยตรงกันหมดนี่สังเกตนะครับคือส้มส้มส้มน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงแดงเนี่ยก็คือสีมันตรงกันหมดเลยนะครับแล้วสีขาวก็เสร็จหน้าหนึ่งด้วยแต่ผมจะโชว์ตัวอย่างแบบที่ไม่ใช่นะครับแบบที่ไม่ใช่ก็คือเนี่ยสังเกตว่าสีขาวเสร็จก็จริงแต่ถ้าคุณไปดูข้างๆนะครับมุมอ่ะสีมันไม่ตรงเลยเนี่ยดูนะสีส้มสีเขียวสีส้มน้ำเงินส้มน้ำเงินเนี่ยคือมันจะไม่ตรงกันเลยครับเนี่ยสังเกตอันนี้คือแบบที่ถูกต้องนะครับก็คือสีมันตรงหมดแต่อันนี้คือแบบที่ไม่ถูกต้องสีมันจะไม่ตรง ผมก็เลยจะมาสอนวิธีใส่มุมให้ตรงแบบนี้ครับจะได้ได้ชั้นแรกแบบนี้ ก็คือ step แรกนะครับก็คือให้หามุมที่มีสีขาวที่อยู่ชั้นบนนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอ่าก็คือหามุมที่มีสีขาวนะก็คืออันนี้ต่อไปให้ดูสีที่ติดกับมันก็คือน้ำเงินกับแดงต่อไปให้หา center ที่เป็นน้ำเงินกับแดงสมมติอ่ะเขียวกับส้มตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เขียวกับแดงตรงนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับอ่าน้ำเงินกับแดงใช่ไหมแสดงว่ามุมนี้เนี่ย ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างน้ำเงินกับแดงนี่สังเกตนะครับนี่ตรงกลางระหว่างเงินน้ำเงินกับแดงนี่ก็คือมันอยู่ตรงถูกจุดละอันนี้ก็คือที่ของมันนะครับอ่ะยกตัวอย่างอันหนึ่งนะครับก็คือเจอมุมที่มีสีขาวนะครับแล้วก็อ่ะดูสีของมันก็คือเขียวกับส้มเขียวส้มนะครับก็ไปให้หา center ที่มีเขียวกับส้มแดงกับเขียวไม่ใช่นะครับอ่าเขียวกับส้มแสดงว่ามันต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็คือให้หมุนอันเนี้ยมาตรงนี้เลยครับ ปึ๊บนี่อยู่ระหว่างตรงกลางละก็คืออันนี้อยู่ถูกจุดแล้วนะครับอ่าหลังจากที่อยู่ถูกจุดนะครับก่อนที่เราจะใส่เข้าไปอ่ะมันจะเจอสามเคสสามเคสนั้นนะครับก็คือเป็นแบบนี้เคสแรกที่ผมจะมาสอนนะครับก็คือถ้าสมมติอยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วแล้วให้ดูนะครับว่าสีขาวอ่ะมันหันไปด้านไหน เคสแรกคือสีขาวจะหันไปฝั่งขวานะครับนี่สังเกตเราถืออันนี้ใช่ไหมสีขาวมันหันไปฝั่งขวาเลยแบบนี้แล้วให้ใช้สูตรเซ็กซี่ฝั่งขวานะครับถ้าฝั่งขวาคือให้ใช้เซ็กซี่ฝั่งขวานี่แหละก็คือขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาลงบนไปทางขวาแบบนี้นะครับนี่ก็คือมันเข้าไปละ แบบที่สองก็คือถ้าหลังจากที่เราถือแล้วแล้วสังเกตว่าสีขาวเนี่ยมันหันไปฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับนี่ถ้ามันหันซ้ายก็ใช้สูตรซ้ายครับก็คือเซ็กซี่ฝั่งซ้ายนะก็คือซ้ายขึ้นบนไปทางขวา ซ้ายลงบนไปทางซ้าย สำคัญนะครับว่าไอตอนอันสุดท้ายก็คือไอบนไปทางซ้ายเนี่ยหรือบนไปทางขวาเราต้องทำนะสูตรมันต้องหมุนสี่ครั้งนะครับไม่ใช่สามครั้งอ่ะแล้วเคสสุดท้ายนะครับก็คือเคสนี้สีขาวเนี่ยมันจะหันขึ้นข้างบนแบบนี้เลยถ้าเจอแบบนี้นะครับให้หมุนเซ็กซี่สามครั้งฝั่งขวานะ ให้ถือไว้ฝั่งขวาแบบนี้แล้วให้หมุนเซ็กซี่สามครั้งก็คือ นี่ขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวาลงบนไปทางขวาอันนี้คือนับหนึ่งขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวา นี่คือนับสองแล้วครั้งสุดท้าย ขวาขึ้นบนไปทางซ้าย นี่นะครับก็คือเนี่ยได้แล้วซึ่งอันนี้ก็คือสามเคสที่จะเจอนะครับแล้วข้อที่ต้องระวังนะครับก็คือสมมติใส่มุมอยู่ก็คือนี่นะ ขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวาลงอย่าลืมว่าครั้งสุดท้ายต้องหมุนด้วยนะครับก็คือ บนไปทางขวาอันนี้สำคัญมากนะครับปกติผมจะเจอหลายคนที่เขาจะไม่หมุนครั้งสุดท้ายแบบนี้นะครับซึ่งมันทำให้สูตรพลาดก็ระวังกันด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมมายกตัวอย่างต่อเลยกันตาม step ที่ผมบอกให้หามุมที่มีสีขาวโอเคนี่ผมเจอแล้วต่อไปให้ดูสีที่มันติดกับสีขาวนี้ก็คือแดงกับน้ำเงินแล้วต่อไปให้หา center ที่เป็นแดงกับน้ำเงินนะครับก็คือนี่เขียวกับส้มไม่ใช่นะครับ แดงกับเขียวไม่ใช่นะครับ อ่าแดงกับน้ำเงินใช่แล้วแสดงว่าให้หมุนมุมเนี้ยไปอยู่ตรงกลางระหว่างสีที่มันต้องอยู่นะครับก็คือนี่นี่พามันมาอ่ะเนี่ยสังเกตนะครับก็คือมันอยู่ตรงกลางระหว่างแดงกับน้ำเงินละแสดงว่ามันอยู่ถูกจุดละต่อไปให้สังเกตว่าสีขาวเนี่ยมันหันไหนหันซ้ายหันขวาหรือหันข้างบนนะครับในเคสนี้ก็คือมันหันข้างบนนะครับแสดงว่าต้องเซ็กซี่สามครั้งก็คือดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ก็คือเซ็กซี่ครั้งที่หนึ่งครับอ่ะเซ็กซี่ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือเซ็กซี่ครั้งที่สองครับแล้วครั้งสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเนี่ยสังเกตว่ามุมก็เข้าไปแล้วนะครับไปต่อสมมติเจออันนี้อ่าสีน้ำเงินกับส้มให้หาตรงกลางให้หา center ที่เป็นน้ำเงินกับส้มนะครับเขียวส้มไม่ใช่น้ำเงินกับส้มใช่แล้วก็คือให้หมุนอันเนี้ยมาอยู่ตรงกลางระหว่างน้ำเงินกับส้มแบบนี้ อ่าเราให้สังเกตว่ามันอยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายอันนี้อยู่ฝั่งขวานะครับก็เลยให้ใช้สูตรขวาก็คือ ขวาขึ้นบนทางซ้ายขวาลงบนทางขวาอ่าสังเกตว่ามุมก็เข้าแล้วโดยสีมันก็ตรงแล้วนะครับอ่าสมมุติเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าอ่าพามาหาสีขาวอยู่ข้างบนเออแต่มันไม่มีเลยอ่ะสีมุมที่มีสีขาวครับแต่เพื่อนๆไปสังเกตอ้าวมันอยู่ข้างล่างตรงนี้ถ้าเจอแบบนี้นะครับแสดงว่าเราต้องเอามันให้มาขึ้นอยู่บริเวณข้างบนก่อนซึ่งวิธีเอามันออกมาก็คือให้ให้ถือฝั่งขวานะครับแบบนี้นี่อยู่ฝั่งขวาแล้วแล้วให้เล่นเซ็กซี่หนึ่งครั้งครับก็คือสมมุติแบบนี้นะครับ ขวาขึ้นบนทางซ้ายขวาลงบนทางขวานี่ก็คือออกมาละแล้วก็เล่นตามปกติได้นะครับคือนี่หันสีขาวนะครับเขียวแดงให้หาตรงกลางที่เป็นเขียวแดงเขียวแดงอ่าเจอแล้วตรงกลางอ้าวอยู่ถูกจุดแล้วก็คือสีขาวอยู่ข้างบนด้วยแสดงว่าหมุนเซ็กซี่สามครั้งหนึ่งสองสามสี่อันนี้ครั้งที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่นี่ครั้งที่สองหนึ่งสองสามสี่นี่ครั้งที่สามนะครับแค่นี้ครับ ชั้นที่หนึ่งก็เสร็จละอ่ะคือเดี๋ยวยกตัวอย่างเคสสุดท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอ่ะก็คือหามุมที่มีสีขาวแบบนี้แล้วให้ดูสีที่ต่อกับมันก็คือสีเขียวกับสีแดงให้หาตรงกลางที่เป็นสีเขียวกับสีแดงครับก็คือสีเขียวสีส้มไม่ใช่เขียวสีแดงอ่าใช่แล้วแสดงว่ามุมเนี้ยต้องไปอยู่ตรงกลางระหว่างสองอันนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ปุ๊บให้สังเกตว่าสีขาวเนี่ยมันหันฝั่งไหนสังเกตนะครับอ่ามันหันฝั่งซ้ายแสดงว่าให้ถือฝั่งซ้ายแล้วให้ใช้สูตรเซ็กซี่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือซ้ายขึ้นบนทางขวาซ้ายลงบนทางซ้ายแค่นี้ครับมุมก็เข้าไปละโอเคต่อไปนะครับหลังจากที่เราแก้ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วโดยที่สีมันตรงแบบนี้ด้วยนะต่อไปที่เราแก้คือชั้นที่สองโดยที่นี่สีมันก็ต้องตรงเหมือนเดิมแบบนี้นะครับคล้ายๆกับชั้นที่หนึ่งเลยนี่สังเกตว่าเนี่ยสองชั้นนี้สีตรงหมด แบบที่ผิดนะครับนี่เดี๋ยวผมโชว์ตัวอย่างคือแบบนี้สังเกตว่ามันเข้าไปแล้วแต่คือมันอยู่ผิดจุดอะนี่ดูนะสีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวเนี่ยมันคือมันสีมันไม่ตรง ก็คือแบบนี้คือเคสที่ผิดนะครับกรณีที่ผิดซึ่งอ่ะเดี๋ยวมาเข้ากันเลยว่าเล่นยังไงนะครับแก้แก้ยังไงชั้นที่สองอย่างแรกที่ต้องทำจะคล้ายๆกับชั้นที่หนึ่งเลยครับก็คือให้หาขอบที่ไม่มีสีเหลืองนะครับย้ำนะครับขอบที่ไม่มีสีเหลืองนะครับให้หาข้างบนอ่ะมาดูกันเหลืองแดงอ่ะอันนี้มีสีเหลืองใช้ไม่ได้นะครับเหลืองส้มอ่ะมีมีเหลืองใช้ไม่ได้เหลืองน้ำเงินใช้ไม่ได้ อ่ะน้ำเงินส้มอันนี้ใช้ได้นะครับเพราะมันไม่มีสีเหลืองต่อไปให้ดูว่าสีมันตรงกันยัง ถ้าถ้าสียังไม่ตรงก็คือเนี่ยส้มกับเขียวถ้าสียังไม่ตรงก็หมุนให้มันตรงนะครับก็ไป อ่ะส้มส้มอ่าอันนี้ตรงกันแล้วแสดงว่าอันนี้ใช้ได้เพราะแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเจอกรณีสองเคสเคสแรกก็คือแบบนี้นะครับพอลิงก์สีกันแล้วอ่ะทำให้สีมันตรงกันแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆสังเกตข้างบนหน่อยครับว่ามันเป็นสีอะไรสีเขียวปุ๊บให้เพื่อนๆดูว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายหรือมันอยู่ฝั่งขวา ซึ่ง ในกรณีนี้ก็คือสีเขียวเนี้ยมันต้องไปฝั่งซ้ายนี่คือกรณีแรกนะครับสีเขียวนี้มันต้องไปฝั่งซ้าย กับกรณีที่สองก็คือนี่ สีเขียวเนี้ยต้องไปฝั่งขวาแบบนี้ครับก็คือจะมีสองกรณีอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าถ้ามันไปฝั่งซ้ายเนี่ยมันแก้ยังไงถ้ามันไปฝั่งซ้ายนะครับจำไว้ถ้ามันไปฝั่งซ้ายให้หมุนไปฝั่งขวา ก็คือหนีครับก็คือนี่ ถ้ามันไปฝั่งซ้ายปุ๊บให้หนีไปฝั่งขวาแบบนี้แล้วถ้ามันอยู่ฝั่งซ้ายให้ใช้สูตรเซ็กซี่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือซ้ายขึ้นบนทางขวาซ้ายลงบนทาง ซ้าย แบบนี้นะครับแล้วให้แก้มุมแบบนี้สังเกตว่ามุมอ่ะมุมหันไปฝั่งขวาก็เลยใช้สูตรฝั่งขวานะครับขวาขึ้น บนทางซ้ายขวาลงบนทางขวาแบบนี้นะครับก็เนี่ยมันก็ใส่เข้าไปละนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่สองถ้าสมมุติสีอันเนี้ยถ้ามันต้องไปฝั่งขวาให้หมุนไปฝั่งซ้ายก็คือฝั่งตรงข้ามก็คือแบบนี้นะครับปุ๊บนี่หนีไปละแล้วถ้ามันอยู่ฝั่งขวาให้ใช้เซ็กซี่ฝั่งขวานะครับก็คือนี่ขวาขึ้นบนทางซ้ายขวาลงบนทางขวาแบบนี้นะครับแล้วก็แก้มุมเลยก็คือสังเกตอ่ามุมหันไปฝั่งซ้ายใช่ไหมก็เลยใช้สูตรเซ็กซี่ฝั่งซ้าย แบบนี้นะครับ นี่ก็ก็แก้เสร็จละสองกรณีนี้ก็จะมีแค่นี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ ก็คือนี่สมมติหลังจากที่ลิงก์เสร็จแล้วให้ดูสีข้างบน สีน้ำเงินมันต้องไปฝั่งขวา ถ้าไปถ้าต้องไปฝั่งขวาให้หมุนฝั่งฝั่งตรงข้าม ก็คือแบบนี้ ไปฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วถ้ามันอยู่ฝั่งขวาให้ใช้สูตรขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แก้มุมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเลยครับ แบบนี้แดง แดงก่อนก็คือลิงก์ทำให้สีมันตรงก่อน แดงน้ำเงินยังไม่ตรงก็ทำให้มันตรงนะครับ แบบนี้อ่าสีแดงตรงกันแล้ว ให้ดูว่าสีข้างบนอ่ะ อยู่ฝั่งไหนต้องไปฝั่งซ้ายหรือต้องไปฝั่งขวา น้ำเงินน้ำเงินอ่า อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แสดงว่าให้หมุนฝั่งตรงข้ามให้มันอยู่ไปอยู่ฝั่งขวาปุ๊บนี่อยู่ไกลละแล้วคราวนี้ก็ถ้ามันอยู่ฝั่งซ้ายให้เซ็กซี่ฝั่งซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแก้มุมครับ ก็คือมันหันขวาก็เลยใช้สูตรขวา อันนี้ครับอ่าแล้วเพื่อนๆอาจจะเจอกรณีพิเศษแบบนี้ ซึ่งอ่าสังเกตนะครับ step แรกก็คือให้หาขอบที่ไม่มีสีเหลือง เหลืองแดงเอามีสีเหลือง เหลืองน้ำเงิน เอา เหลืองส้ม เหลืองเขียวอ่าแสดงว่าทุกอันมีเหลืองหมดเลยนะครับ แต่สังเกตว่าเนี่ยชั้นที่สองมันจะมีอยู่สีที่แบบมันไม่ตรงจุดเนี่ยสังเกตนะ นี่ สีมันไม่ตรง ถ้าเจอกรณีนี้นะครับก็คือเพื่อนๆเจอกรณีพิเศษ วิธีแก้อันนี้นะครับ ก็คือให้ถือไว้อยู่ฝั่งขวาแบบนี้เหมือนกับมุมเลยให้ถือไว้อยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะครับ เราต้องการอันนี้เอาออกมา วิธีเอาออกมานะครับ ง่ายมากให้ถือไว้ฝั่งขวาแล้วให้เซ็กซี่ฝั่งขวาก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วหลังจากนั้นให้แก้มุมนี้นะครับ ดูมุมนี้เป็นหลัก มันหันซ้ายก็เลยใช้สูตรซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสังเกตว่ามันออกมาแล้วเนี่ยมันออกมาแล้วก็ทำต่อเลยครับ เขียวส้มไม่ตรงทำให้มันตรงอ่าตรงแล้วดูสีข้างบนต้องไปซ้ายหรือต้องไปขวาอ่าต้องไปซ้ายนะครับ แสดงว่าหมุนไปขวา แล้วก็ถ้ามันอยู่ฝั่งซ้ายเซ็กซี่ฝั่งซ้าย แล้วก็แก้มุมนะครับ อันนี้ครับแล้วอ่ะอันสุดท้ายอ่ะสีส้มตรงกัน ดูซ้ายหรือขวามันอยู่ฝั่งซ้ายให้หมุนไปขวา แล้วก็เอาซ้ายขึ้น แล้วก็แก้มุมนะครับ แค่นี้ครับชั้นที่สองก็เสร็จละอ่ะคือหลังจากที่เพื่อนๆแก้สองชั้นเสร็จแล้วเพื่อนๆจะมีโอกาสเจอสี่แบบแบบนี้นะครับ แบบแรกก็คือจะมีแค่จุดเดียวอ่ะแล้วพอเป็นสีเหลืองอะโฟกัสแต่แค่ขอบนะ ไม่ต้องไปดูมุมแบบนี้นะ ก็คือเนี่ยปิดไปได้เลย ดูแต่แค่ขอบขอบตรงกลาง ก็คืออันนี้นะครับเคสแรกมันจะมีจุดแค่อันเดียว เคสที่สองมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เคสที่สามมันจะเป็นรูป L แบบนี้ L ตัวเล็ก แล้วเคสที่สี่ก็คือทุกอันรวมกันหมดเลยนะครับ ก็คือเนี่ยสังเกตนะอ่ามีจุดอันนึง มีเส้นตรง แล้วก็มี L ตัวเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้แบบนี้ปุ๊บข้าม step นี้ได้เลยครับอ่ะแล้วบอกก่อนการที่จะแก้สีเหลืองให้เสร็จเลยแบบนี้นะครับ มันจะมีหลาย step หน่อยก็เดี๋ยวมาค่อยๆฟังกันเลยเลยกันพอเราเจอสามเคสแบบนี้ใช่ไหมเราจะต้องเปลี่ยนสามเคสเนี้ยให้มันกลายเป็นแบบนี้ให้ได้โอเคเคสแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือถ้ามันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับโอเคบอกก่อนให้ถือถ้าเจอเส้นตรงแบบนี้ให้ถือเป็นแนวนอนแบบนี้นะถ้ามันอยู่แบบนี้อยู่ใช้ไม่ได้นะครับคือให้แนวนอนแบบนี้แล้วก็หมุนหน้ารอบนึงนะครับแบบนี้นี่หมุนหน้ารอบนึงแล้วให้เซ็กซี่ฝั่งขวานะครับ ขาขึ้นบนทางซ้ายขวาลงบนทาง ขวาแล้วก็ให้หน้าทวนนะครับก็คือเอาสีขาวอันนี้ลงกลับไปนี่แหละปุ๊บแบบนี้อ่าสังเกตว่านี่ มันก็จะเป็นเหมือนกันแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือสำเร็จแล้วครับผ่าน เคสที่สองจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือรูป L ตัวเล็ก ถ้าเจอรูป L ตัวเล็กให้ถือไว้อยู่ซ้ายบนแบบนี้นะ นี่สังเกตว่ามันจะชี้ไปซ้ายบน ถ้าอยู่แบบนี้ขวาบนใช้ไม่ได้ ขวาล่างใช้ไม่ได้ ซ้ายล่างใช้ไม่ได้นะครับ มีแค่จุดเดียวก็คือแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ทำสูตรเดิมกับเมื่อกี้เลยครับ ก็คือแบบนี้ หมุนหน้ารอบนึงเซ็กซี่ฝั่งขวา แล้วก็หน้าทวนนะครับ อ่า สังเกตว่ามันจะกลายเป็นเส้นตรงเหมือนเมื่อกี้แหละ ให้แนวนอนนี้นะครับ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งคืออันนี้ปุ๊บ แล้วก็เซ็กซี่ แล้วก็หน้าทวนนะครับ นี่สังเกตก็กลับมากลายเป็นแบบนี้เหมือนกันละ แล้วเคสสุดท้ายกรณีนี้มันจะต้องปั่นสูตรสามครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเป็นแบบนี้ถือแบบไหนก็ได้เนี่ย จะถือด้านไหนก็ได้เลย แล้วก็หมุนหน้าครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เซ็กซี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หน้าทวนปุ๊บ อ่ะเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นรูป L ตัวเล็กแล้ว อย่าไปโฟกัสมุมนะครับ นี่ถ้าปิดมุมไม่ได้เป็นแบบนี้จะเป็น L ตัวเล็ก ให้ถือไว้ซ้ายบนนะครับ อันนี้ซ้ายบนปุ๊บให้หมุนหน้ารอบนึง แล้วก็เซ็กซี่ แล้วก็หน้าทวน นี่มันก็จะกลายเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม ก็ให้แนวนอนปุ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ นี่สังเกตว่ามันก็จะมีครบหมดแล้ว อ่ะก็คือหลังจากที่ได้มารวมทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับ มันจะมีโอกาสเจอหลายแบบมากเลย แต่ผมจะมาสอน trick ซึ่งเจอแบบไหนก็คือตาม trick นี้นะครับ แต่บอกก่อนว่าเป้าหมายเราอ่ะตอนนี้ก็คือให้เปลี่ยนพวกเนี้ยกลายเป็นรูปปลาให้ได้ ซึ่งเนี่ยสังเกตนะ วิธีที่ผมมองว่ามันเป็นปลาคืออันนี้ก็คือหัวมัน หัวมันจะอยู่ตรงนี้ นี่แล้วสังเกตว่าอันนี้คือจะหางมัน เราต้องเปลี่ยนไอ้พวกเนี้ยให้มันกลายเป็นปลาให้ได้แบบนี้นะ สมมุติอ่ะอันนี้เคสไหนก็ได้นะ ใช้ใช้ได้หมดเลย สมมุติผมเอาอันนี้มา ให้เพื่อนๆอ่ะถือมุมสีเหลืองอ่ะหันมาหาเรานะครับ แบบนี้สมมุติเนี่ยอ่ะแบบนี้อยู่ มันไม่มีมุมสีเหลืองอันไหนเลย ที่หันหาเราอยู่ เราก็เลยหมุนให้มันเจอนะครับอ่ะสมมุติหันปุ๊บค่อยใช้สูตรนี้นะครับ สูตรมันก็คือ ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาลง บนไปทางซ้าย ขวาขึ้น บนสองครั้ง แล้วก็ขวาลงนะครับ อ่าเนี่ยก็เพื่อนๆมีโอกาสต้องทำสูตรนี้สองสามครั้งนะครับจนกว่าเจอ อ่ะก็คือให้ให้สีเหลืองอ่ะหันมาหาเรานะ แล้วก็เหมือนเดิม ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาลง บนไปทางซ้าย ขวาขึ้น บนสองครั้งหนึ่งสองแล้วก็ขวาลง อ่าเนี่ยอ่าก็ยังไม่ใช่ปลาเหมือนเดิมนะครับ เพราะนี่สังเกตเนี่ยยังไม่ใช่ปลาทำเหมือนเดิมนะครับ ให้สีเหลืองอยู่ข้างหน้าเราแล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งขวาขึ้นบนไปทางซ้าย ขวาลง บนไปทางซ้าย ขวาขึ้นสองครั้ง ขวาลง อ่า สังเกตว่ามันเป็นปลานะครับ นี่ก็ปั่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันเป็นปลานี้นะครับ โอเค แต่ผมบอกก่อนถ้าเพื่อนๆมีสังเกตนะครับ มันจะคล้ายกับ sexy move มากเลย ซึ่งมันเป็นวิธีจำที่ง่ายขึ้นนะ ก็คือเนี่ย สังเกตนะ sexy move ปกติก็คือจะเป็นขวาขึ้นบนไปทางซ้าย ขวาลงบนไปทางขวาใช่ไหม แต่คราวนี้พอสูตรเนี้ยที่จริงก็คือมันคือ sexy move แต่ว่าไปต่อ ก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวผมโชว์ ก็คือทำเซ็กซี่นะ ขวาขึ้นบนไปทางซ้าย ขวาลง แต่แทนที่จะกลับไปนะ ก็คือไปต่อ ก็คือแบบนี้ แล้วก็ขวาขึ้นแล้วก็ สองหมุนหมุนข้างบนสองครั้งนะครับ เอาขวาลงนี่เห็นปะมันก็คือเซ็กซี่แต่ว่าไปต่อหลังจากที่เราทำเป็นรูปปลาแล้วมันก็จะมีโอกาสเจอเคสแบบนี้สองแบบแบบแรกก่อนเลยก็คือแบบนี้นะครับอ้อแล้วสำคัญมากสมมติเราได้ปลาเนี้ยให้ถือหัวปลาไว้อยู่ฝั่งซ้ายล่างแบบนี้นะ นี่ซ้ายบนผิดนะไอตัวเนี้ยต้องอยู่ซ้ายล่างนะสำคัญมากไม่งั้นมันจะไม่ work โอเคก็คือหลังจากแบบนี้ปุ๊บให้สังเกตมุมนี้ ถ้ามันหันมาหาเราอยู่ทำสูตรปลาแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าสังเกตหัวปลาตรงนี้ปุ๊บแล้วสีเหลืองเนี่ยมันหันไปที่อื่นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ให้ปั่นสูตรสองครั้งนะครับซึ่งสูตรมันก็คือสูตรเดิมเลยกับเมื่อกี้ที่ผมสอนไปก็คืออันนี้ หัวปลาอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ เหมือนเดิมเซ็กซี่แต่ไปต่อก็คือขวาขึ้นบนไปทางซ้ายขวาลงแล้วก็ไปต่อปุ๊บขวาขึ้นแล้วก็บนสองครั้งครับหนึ่งสองแล้วก็ลงนี่สีเหลืองก็จะแก้เสร็จเลย มาดูอันนี้ ก็คือมันหันไปใช่ไหมก็คือปั่นสองครั้ง หนึ่งเซ็กซี่แต่ไปต่อนะก็คือขวาขึ้นบนทางซ้ายขวาลงบนทางซ้ายขวาขึ้น บนสองครั้ง นี่ ก็เนี่ยสังเกตเนี่ยแบบนี้ปุ๊บเอาหัวมันกลับมาที่เดิมแบบนี้ แล้วก็เนี่ยคราวนี้สีเหลืองหันมาหาเราแล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้นะครับสีเหลืองก็แก้เสร็จแล้ว ก็หลังจากที่เพื่อนๆแก้สีเหลืองเสร็จแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสเจอเคสแบบนี้สามกรณี มาดูเคสที่หนึ่งกันเลยเคสที่หนึ่งก็คือแบบนี้นะครับสังเกตว่าหน้าหนึ่งเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งที่สีมุมนะโฟกัสแต่มุมเลยขอบไม่ต้องโฟกัสก็คือโฟกัสแต่มุมมันจะมีหน้าหนึ่งที่มุมสองอันสีตรงกันนี่สังเกตนะครับก็คือน้ำเงินกับน้ำเงินนี่คือหนึ่งอันละแต่ถ้าเพื่อนๆไปสังเกตอันอื่นแดงเขียวมันจะไม่มีอันไหนตรงเลยส้มแดง เขียวส้มเนี่ยเห็นป่ะมันจะไม่มีอันไหนตรงเลยมันจะมีแค่หน้าเดียวที่ตรงนี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สองก็คือมันจะไม่มีอันไหนตรงเลยก็เนี่ยสังเกตนะแดงส้มไม่ตรงน้ำเงินเขียวไม่ตรงเขียวส้มแดงไม่ตรงเขียวน้ำเงินไม่ตรงก็คืออันนี้ก็คือเคสที่สองไม่มีอะไรตรงเลย แล้วเคสที่สามคือตรงทุกอันเลยตรงทุกหน้าเลยก็คือเขียวเขียวน้ำส้มส้มน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงเนี่ยก็คือเคสที่สามมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าได้อันนี้ปุ๊บก็คือข้าม step นี้ได้เลยซึ่งที่เราจะมาทำต่อกันนะครับก็คือเราจะต้องแก้เคสสองเคสเนี้ยให้มันกลายเป็นอันนี้ให้ได้มาดูเคสแรกกันเคสแรกนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆเจอแล้วอ่ามีสองสีที่มันตรงกันนะครับให้ถือว่าอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้นี่ถ้าสมมติมันหันข้างหน้าหาเราอยู่อันนี้คือผิดนะไม่ได้ให้มันถือฝั่งซ้าย อันนี้นะให้มันหันไปฝั่งซ้ายแล้วคราวนี้สูตรนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันสูตรมันจะเป็นแบบนี้นะครับเปิดมาคือเซ็กซี่ก่อนหนึ่งสองสามสี่แล้วพอเซ็กซี่แล้วให้เอาอันเนี้ยขวาลงนะครับขวาลง แล้วให้หมุนหน้ารอบนึง ปุ๊บ ให้ขวาขึ้นสองครั้งหนึ่งสอง บนไปทางขวา ขวาลง บนไปทางขวาอีกครั้ง แล้วก็เซ็กซี่อีกรอบหนึ่งแต่ไม่ต้องหมุนครั้งที่สี่นะครับก็คือหนึ่งสองสาม แล้วก็หน้าทวนครับปึ๊บนี่สังเกตว่าทุกอันนะมันก็จะตรงกันละนี่น้ำเงินน้ำเงินแดงแดงเขียวเขียวส้มส้มนี่ก็คือได้นี้ละมาดูเคสที่สองกันเคสที่สองถือด้านไหนก็ได้นะครับถ้าแบบนี้ถือด้านไหนก็ได้เลยแล้วก็ทำสูตรเดิมนะครับเมื่อกี้ เซ็กซี่ แล้วก็เอาอันนี้ลง หมุนหน้ารอบหนึ่ง แบบนี้ขวาขึ้นสอง บนไปทางขวา ขวาลงบนไปทางบนไปทางขวาอีกครั้งแล้วก็เซ็กซี่แต่ไม่ต้องหมุนครั้งที่สี่หนึ่งสองสามแล้วก็หน้าทวนครับ นี่มันก็จะมีหน้าหนึ่งอะที่สีมันตรงแล้วเนี่ยเห็นปะหนึ่งอันก็คือเคสเมื่อกี้เลยก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งถือไว้ฝั่งซ้ายแล้วก็ปั่นใหม่ เซ็กซี่ เอ้ยเดี๋ยวผมไปช้าๆคือเซ็กซี่ ขวาลง หมุนหน้าครั้งหนึ่งปึ๊บ ขวาขึ้นสอง บนไปทางขวา ขวาลง บนไปทางขวาเซ็กซี่แต่ไม่ต้องหมุนครั้งที่สี่หนึ่งสองสามแล้วก็หน้าทวนอ่าเนี่ยสังเกตทุกสีมันก็จะตรงกันละซึ่งเดี๋ยวผมสอนวิธีดูก่อนวิธีดูนะครับสูตรเนี้ยถ้าจะให้จำง่ายนิดนึงอ่ะก็คือให้สังเกตคู่นี้เอาไว้นะครับคู่ฝั่งขวาตรงนี้ จำเป็นคู่นะ นี่สั่งให้สังเกตคู่นี้เอาไว้ก็คือแบบนี้นะตอนแรกเปิดมาก็คือเซ็กซี่ก่อนปุ๊บสังเกตเนี่ยมันจะออกมาเป็นคู่กัน ให้เอาสีขาวเนี่ยกดลงไป แล้วหมุนหน้าครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ให้สังเกตสีขาวนะขวาขึ้นสองนี่สีขาวขึ้นมาให้เอาสีขาวเนี้ยมาต่อตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ขวาลงแล้วให้หมุนอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บแล้วเอาสีขาวอันเนี้ยมาต่อกลับมาที่เดิม แล้วก็หน้าทวนนี่คือวิธีจำนะครับโอเคแล้วหลังจากที่แก้ชั้นเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับแล้วเนี่ยพอกลายมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันจะมีเจอสองแบบแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรสุดท้ายแล้วพอแก้เสร็จปุ๊บก็คือรูบิกจะเสร็จเลยสังเกตว่านี่กรณีที่หนึ่งก็คือมันจะมีหน้าหนึ่งที่เสร็จหมดเลยนี่สังเกตสีน้ำเงินนะเสร็จหมดเลยแต่มันจะมีอีกสามอันที่มันไม่เสร็จ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะไม่มีอันไหนที่เสร็จเลยเนี่ยสังเกตมันจะขาดกันทุกหน้าเลยอันนึง ถ้าเพื่อนๆเจอเคสแบบนี้นะครับให้ถืออันนี้หน้าที่เสร็จแล้วอยู่ข้างหลังแล้วให้หมุนสูตรสูตรนี้นะครับให้ตามสูตรนี้นะครับขวาขึ้นสอง บนไปทางซ้าย ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาลง บนไปทางขวา ขวาลงบนไปทางขวา ขวาลงบนไปทางซ้ายแล้วก็ขวาลงนะครับมีโอกาสต้องปั่นสองครั้งนะโอเคก็คือวางไว้ข้างหลังเหมือนเดิมแล้วก็นี่เอาใหม่ขวาขึ้นสอง บนไปทางซ้าย ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาลงบนไปทางขวาขวาลงบนไปทางขวา ขวาลงบนไปทางซ้ายขวาลงอ่าก็เสร็จแล้วเรามาดูเคสสุดท้ายนะครับ ใช้สูตรเหมือนกันเลยก็คือนี่สูตรเดิมแต่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บไม่มีอันไหนเสร็จอะถือไว้ด้านไหนก็ได้แล้วก็ทำสูตรเหมือนเดิมนะครับขวาขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็คือเนี่ยอ่าพอมันมีหน้าหนึ่งเสร็จแล้ววางไว้ข้างหลัง แล้วก็ปั่นต่อครับ มีโอกาสต้องปั่นถึงสามครั้งเลยนะ อันนี้ครั้งสุดท้าย แค่นี้ครับก็แก้รูบิกเสร็จแล้ว ปุ้ง